โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเดี๋ยวว่าตามนะครับอัคคีพาหู บุพพังสการะวันทนัง พรหมเมธพรหมัง อินตรัง เทวานัง อาจาริยะ เทวธรณี คงคานัง สัพพเทวานัง เทวตา อาคันตุกะ สาธุกัง มุนิวะ ระวะจนัง ผู้อาจาริยัง นมัสการิยะ เทวโสถี พระวันตุเม พระวันตุเต สาธุ อุกาสะ ข้าพระเจ้าขอสักการะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนถวาย พร้อมทั้งเครื่องตั้ง มีบายสีหลัก บายสีธรรมจักร บายสีบารมี บายสีเปิดทรัพย์ บายสีพญานาค บายสีสามภพ บายสีเทพ บายสีพรหม อาหารข้าวหวาน พร้อมผลไม้ นานาชนิด เพื่อสักการะวันทา องค์พรหม องค์อินทร์ เทพยดาทั้งหลาย ครูอาจารย์ทุกแห่งหน แม่ธรณี แม่คงคา ล้วนแล้ว แต่เทพยดาทั้งหลาย เทพยดาที่ล่องหน สัญจรไปมา รุกขเทวา อารักขเทวา พฤกษเทวา อากาศเทวา พระฤาษี ทั้งร้อยแปดพระองค์ ที่อยู่ทั่วไป ข้าพระเจ้า ขอนมัสการ น้อมถวาย เครื่องสักการะ ทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมทั้งพระพา และที่ประทับ ขอท่านจงรับ เพื่อให้เกิด สิริมงคล สมบูรณ์พูนผล แด่ข้าพเจ้า ทั้งครอบครัวเรือน ขอให้มั่งคั่ง ไปด้วยเงินทอง ทรัพย์พัสดุ ขอให้เนืองนอง พร้อมทั้งยศถา ขอให้เจริญ วัฒนาถาวร ณ บัดนี้ ขอให้อายุ จงยืนยง พร้อมพงเผ่าบริวาร บุตรหลานเหลน ผู้จงรักภักดี ปราศจาก สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไร ไม่มาย่ำยี ให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีบารมี ยิ่งยืนนาน ชัยมังคลัง พระวันตุเม พระวันตุเต เอหิจงมา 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 อะหังวันทามิ ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมอัญเชิญ เหล่าเทพเทวา ทุกเหล่าชั้น ขออัญเชิญ บรมครูปู่ฤาษี เหล่านาคานาคี ทุกวังบาดาล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ณสถานที่ วัดดานพระอินทร์แห่งนี้ ขออัญเชิญท่านทั้งหลาย รับเครื่องสังเวยสวงนี้ และขอมาประทานพร ให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อยู่ดีมีสุข ลาภยศวาสนา บารมี จงบังเกิดขึ้น กับข้าพเจ้า ทั้งหลายนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ได้ง่ายๆขอให้ข้าพเจ้า ได้คล่องคล่อง ขอให้ข้าพเจ้า หมดหนี้หมดสิน ได้เป็นเศรษฐี เงินสด อันใกล้นี้ ด้วยสายยาน องค์อมรินทร์ ประทานพร ด้วยสายยาน องค์ท้าวเวสสุวรรณ ประทานพร ด้วยสายยาน นาคราช ประทานพร ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ